สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆทุกคน ตอนนี้กะห้าโมงเช้าทุกคนทันได้แจ้งคักเลยเนาะ คอยกับอ้ายกะ สิพยายามโต้งทุกคนเลย ยามโต้งแย้งอัน เสื้อป่าไว้อยู่กลางหน้าพุ่นเนาะ ไปการคืนนี้กะไปการเคสคืนนี้กะได้แต่ปิ้งเดียทุกคนได้มีหลาย มาแล้วก็ฝนตกห้ามน้ำทางคืนนี้ฝนตกแห้งเติบ ตกแต่เก้าโมงจนฮอด บ่ายหนึ่งบ่ายสองโมงทุกคน เดี๋ยวให้ไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าสิมานอยู่บ่มัน อายเฮาก็ยังเซลโคมอยู่เนาะ <laughs> พอเฮามาแต่เฮิงนี้แค่นี้แจ้งค่ากันนะทุกคน ตอนนี้เฮามาฮอดกลางหน้าแล้วทุกคน น้ำกระโพมมาทุกคน น้ำลายขนาดเนาะ แม่ทางหลัง ป้า ปกติน้ำอยู่คันหน้าเฮานี้สิบ่มีนะทุกคน ผู้อายเฮาพุ่นละ อ๋อน้ำกำลังมาทุกคนเลย นี่ทุกคน คันน้ำเพื่อน้องขี้เล็กนี่ ขึ้นสูงซะนี่ถือว่าน้ำลายบ่ธรรมดาเนาะ ขึ้นฮอดคัน คืนนี้ฝนตกแห้งสมควรเลยทุกคน ยามมีท่านอายทุกคนเลยอายฮอดพูนละ อ๋อตก นี่ทุกคน น้ำมาฮอดแล้วน้ำลายตัวทุกคน อ๋อตัวกระปูทุกคนนะ อาบกาบอยู่
อ๋อแล้ว ง่าย
แยงพ่อไอ้นั้นนะ แจ้ก็เลย
เอาประมาณ ที่จะ ป่ามันใต้ที่มันป่า
อ๋อตัวนี้ง่ายมาก
เรื่องเงี้ย
พยายามอีบ้านหนึ่งเนื้อมือเนาะ
อ่ะ
นี่ทุกคน ปลาน้อยทุกคนหลาย
เลือกยังไงเชื่อเชื่อเลือก
นี่ทุกคน ปลาน้อยเนาะ คือแต่คืนนี้ทุกคนเลย กระปูไปเลยก็มี ปลาคอ ปลาได้ปลาดุกตัวนึงทุกคน ปลาดุกง่ายตัวนึง น่าแย้งเพื่อนเนี่ยค่ะคน
ของว่านี้เออของก้อย
เออดึงขึ้นมาด้วย ปลาเพื่อปลาแซ่
ประมาณเขาป้าอีเที่ยงได้มันเข้าลงมา
ยามแล้วแล้วเฮากะถ้ายามอีห้อมนึงเนาะทุกคนยังมือ บางเธอมือแล้วสิให้มีคนมายามมาเป็นยามนี่เนาะเพราะว่าน้ำกับพ่มมาทุกคน มื้อนี้ถือว่าน้ำลายกว่าที่ผ่านมาทุกคนนะ ถ้ายามอีวันนึงละมื้อก็เนาะมื้อหากินข้าวกินน้ำคันแล้วได้มาเผาอีกอะยังสิมาอีห้อมนึงอีกทุกคน คันเฮาบ่ได้มาก็ให้น้องมาเนาะ นี่มายามอีห้อมสองเนาะทุกคน
เอาขึ้นไง พูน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  ยามตรงอยู่บน
คืออะไรทุกคน มาเลยอย่างเงี้ย นั่นเลย
บ่แม่นถือกระปูเหรอ
ปลาก็ไม่ บัดนี้ก็ เตรียมสิมื้อ บ้านแล้วทุกคน เมื่อกินข้าวกินน้ำก็ น้ำเริ่มบกแล้วแล้วก็ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วทุกคนเริ่มน้ำเริ่มลงแล้ว ตอนเข้ามาที่น้ำยังไหลอยู่ หน้านี้ ทุกคน บอนนี้เข้ามาที่นี่ก็น้ำไหลแล้วทุกคน ตอนนี้น้ำเริ่มลงแล้วเนาะ ข้าวหน้าค่ะทุกคน ปีนี้มีเยอะงามไปแล้วเนาะเป็นข้าวเบอร์เฮม มาเทินแล้วก็มาเทาะปลาเอากันหน่อยก่อน ปลาน้อยขี้เตะกุ้งแล้วก็กับปูเนาะทุกคน อืมตะปู กระปูเก็บเฮาแยงคือเก้าทุกคนเลย นี่ทุกคน กระปูเฮาก็สิเก็บเฮาแยงคือเก้า เอาไว้จี้กินนะทุกคน กระปูก็หลายหลายนะทุกคน กระปูหน้า ปลาเย็นน้อยก็มี นี่ทุกคนเลย มีแต่ปลาน้อยเนาะ ขี้เงือก็หลาย เดี๋ยวเราสิเลิกขี้เงือนะทุกคน มีปลาคอกระต่ายแล้วนี่ เราได้ปลาดุกตัวหนึ่งทุกคนเลยอยู่แต่ลมบุ นี่ทุกคนปลาดุกที่ค่อยเบา บัดนี้เราสิมาเลิก อันนะ เลิกปลาขี้เงือนะทุกคนเลิก เลิกเอาแต่ปลา เลิกปลาเอาแต่ขี้เงือขี้เงือลาย ปลาน้อยเราก็เฮ็ดปลาแดะทุกคนเลย ได้เลิกเท่าละตัวเนาะทุกคน เพราะว่าเลิกเท่าละสองสามตัวขี้เงือก็ติดมานำ นี่ทุกคนกระซ้ำนี้ปลาค่อยเลิกแล้วแล้วนะตัวนี้ท่านได้เลิกแล้วทุกคนเอ้ย ปลาปลาเข็ง อันนี้กุ้งอันนี้กุ้งเต้นตัวท่านได้ตายเนาะเราสิเลือกไว้ตั้งห้า
เด้ยเจียวเข็ดแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะ
นี่มีมันกับน้องนี่กับเดี๋ยวครับ
ไปได้ชูเลอร์ต่อด้วยปลาน้อยด้วย กินข้าวเช้าเที่ยงคืนไปหน้าได้ไปคลิปต่ออีกไปตามคลิป
ลุกแล้วบอกว่ามี
ก็มีบุ๊กอีกแล้วมีลูก
คือว่าเอาแล้วซีน
ไปบิงซีนให้ลูกบอก
กาจับนะ
ใครดอกใครมี
เห็นหน้าคนนั้นมันก็มีชุบ
บ้างกิน
มาม่าพี่น้อง
นี่แม่ครับครับ
กินข้าวกับเจียวเคสและกับปิ้งปลาทุกคน
หอย
อาหารบ้านหน้าเนาะ ไปเดเบ้วันนี้นะมั้ย
เขา
เบมาต้องพอลองเจ็บมาหาพวกเราเยอะพุทธนา
กินเขาเลย
มามาให้ นี่นี่
เปิ้นว่าเวียมันต้องหวานได้
มากระทุนทำ มากระทุง
อืมวัยรุ่นป่าเนาะ
ไปยิงมาไปยิงกระปอมเด้อ มาให้
กินกิน
มามาพี่น้องมา
กินเวลากัน
โอ้ย อาหารเช้าเนาะ
กินกินข้าวเช้าทุกคนเลย
มายังกับอืมมายังกับ
น้องดุนน้ำบ้าแล้วบอก
มาหลุนโพะมันเลย เดี๋ยว
เฮ็ดนะ อืม มันกินข้าวหลายเดี๋ยวนี้
แม่เอากินข้าวลายวันมีเรากินข้าว
ทำป้อนให้เลิกก็กิน
มีป้อนเธอเลยกับย่าย่าโยกิน
เด้อ
ว่าแล้วกินข้าวหลายจะกินจะกิน รับไว้ก่อน คลิปไป ยามโต้งเฮาก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้นะทุกคน ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะ
จู